สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน นิทานชาวบ้านที่กระผมนำมาเสนอนี้ เป็นนิทานที่สนุกสนุกฟังสบายสบายเพื่อคลายเครียด นำเสนอสลับไปกับเรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ถ้าหากท่านผู้ฟังรับฟังแต่เรื่องกฎแห่งกรรมก็อาจจะเกิดความเครียดและขาดความสุขไป กระผมมหาชอจึงได้นำเรื่องนิทานมานำเสนอสลับสับเปลี่ยนกันไปกับเรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดเข้าใจตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้นำเสนอนิทานชาวบ้านว่าด้วยความโลภของคน เรื่องชายแก่แก้มโต เรียบเรียงโดยธรรมโคตรครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายแก่ผู้ใจดีคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับภรรยาในหมู่บ้านเล็กๆที่ตีนเขา ชายคนนี้เป็นคนดี เป็นที่รักใคร่นับถือของชาวบ้าน แต่เขามีข้อเสียเป็นส่วนตัวอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาไม่มีความสุขสบายใจเท่าที่ควร ก็คือที่แก้มขวาของเขามีปุ่มเนื้องอกผุดขึ้นมาเป็นก้อนขนาดใหญ่ดูเป็นที่น่าเกลียดมาก เขาได้พยายามไปรับการรักษาพยาบาลจากหมอหลายคน แต่ว่าก้อนเนื้อประหลาดนั้นก็ไม่หาย ซ้ำยังทำท่าว่าจะโตขึ้นเรื่อยๆเสียด้วย ทำให้ชายคนนั้นกลัดกลุ้มใจเป็นอันมาก ฝ่ายภรรยาของเขาเมื่อเห็นสามีไม่สบายใจก็ได้แต่ปลอบโยนว่า อย่ากลัดกลุ้มกระวนกระวายใจไปเลยตาเอ๋ยถ้าหากว่าบุญวาสนาของเรามี สักวันหนึ่ง คงจะมีคนมาช่วยให้เนื้องอกของตาหายแน่ๆ แต่คนที่จะมาช่วยตามที่ภรรยาของเขาพูดนั้นก็ไม่เห็นมาสักที บ่ายวันหนึ่ง ชายแก่แก้มโตได้เข้าไปในป่าเพื่อหาเก็บฟืนตามที่เคยปฏิบัติมาเป็นประจำ เมื่อรวบรวมฟืนได้มากพอแก่แรงแล้วเขาก็เอาเถาวัลย์มัดฟืนยกขึ้นบ่าแบกเดินทางกลับบ้าน ขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้น เมฆฝนก็ได้แผ่คลุมท้องฟ้าทำให้บรรยากาศภายในป่ามืดสลัว ในไม่ช้า ลมพายุใหญ่ก็โหมพัดป่าเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แล้วฝนห่าใหญ่ก็เทลงมาประดุจฟ้ารั่ว ชายแก่รีบวางมัดฟืนไว้แล้วหาที่หลบฝน มองไปมองมาได้พบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีโพรงอยู่ที่โคนต้นพอจะเข้าไปหลบอาศัยฝนได้ ชายแก่ได้รีบเข้าไปยืนหลบฝนฟังเสียงฟ้าร้องครืนครืนอย่างน่ากลัวอยู่ภายในโพรงไม้นั้นทันที ในที่สุดฝนก็หยุดพายุสงบลง แต่ขณะนั้นเป็นเวลาจวนมืดแล้ว ชายแก่รู้สึกไม่สบายใจเกรงภรรยาที่บ้านจะคอยด้วยความเป็นห่วงเขาได้ออกจากโพรงไม้เตรียมจะแบกฟืนกลับบ้าน แต่ทันใดนั้นเขาก็ต้องหยุดชะงัก ในเมื่อได้ยินเสียงคนจำนวนมากมายกำลังคุยกัน อย่างสนุกสนานเดินออกมาจากในป่า ที่แรกเขารู้สึกดีใจคิดว่าคงจะมีชาวบ้านอีกหลายคนติดฝนอยู่ในป่าและกำลังเตรียมจะกลับบ้านเช่นเดียวกับเขา เขาคงจะมีเพื่อนร่วมเดินทางมากมาย แต่การคาดคะเนของเขาผิดถนัด เพราะเมื่อฝูงคนเหล่านั้นออกมาปรากฏตัวอยู่ในที่โล่งซึ่งเป็นลานกว้างกลางป่าแล้ว เขาหาใช่มนุษย์ธรรมดาไม่ กลับเป็นภูตผีปีศาจจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในป่านั้น ด้วยความตกใจกลัว ชายแก่รีบเข้าไปซ่อนตัวในโพรงไม้ตามเดิม เขายกมือทั้งสองขึ้นปิดหน้าตัวสั่นงันงกด้วยเกรงว่าจะถูกผีป่าทำร้ายเอา ขณะที่เขาซบหน้าอยู่กับฝ่ามือนั่นเอง หูก็แว่วได้ยินเสียงดนตรีอันไพเราะแว่วมาจากกลุ่มผีป่า เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นจ้องมอง ผ่านปากโพรงไปทางทิศนั้น เขารู้สึกประหลาดใจเป็นอันมากเมื่อได้พบว่า ผีป่าเหล่านั้นกำลังเต้นรำเข้ากับจังหวะดนตรีอย่างสนุกสนาน เสียงดนตรีเสียงเพลงเสียงตบมือเสียงหัวเราะ คุยกันอย่างสนุกสนานของผีป่าดังสนั่นไปทั่วบริเวณ คล้ายกับมีงานมหกรรม บรรยากาศอันน่าสนุกสนานของงานนั้น ทำให้ชายแก่ลืมความหวาดกลัวพลอยสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับพวกผีป่าด้วย ความสนุกทำให้เขาลืมตัวเผลอปรบมือเข้ากับจังหวะดนตรีอย่างสนุกสนาน ครู่ใหญ่ผ่านไป เขาได้ยินเสียงหัวหน้าผีป่าพูดขึ้นอย่างหัวเสียว่า ในบรรดาพวกเรานี่ไม่มีใครรำได้ดีไปกว่านี้แล้วหรือ ฉันเบื่อเต็มทีแล้ว ใครนะจะรำสวยๆให้ฉันชมเป็นขวัญตาหน่อย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชายแก่แก้มโตก็ลืมตัวอย่างสิ้นเชิงเพราะเขาเป็นนักรำชั้นครูผู้มีชื่อในแถบนั้น เมื่อได้ยินเสียงท้าทายของหัวหน้าผีเลือดนักรำขึ้นหน้าทำให้เขาลืมทุกสิ่งทุกอย่างรำป้อออกจากโพรงที่หลบซ่อน ไปปรากฏตัวอยู่กลางวงพวกผีป่าทันที ฝ่ายผีป่านักรำสมัครเล่นทั้งหลาย เมื่อเห็นนักรำชั้นครูออกไปแสดงลวดลายเช่นนั้น ก็พากันหยุดรำหลบไปยืนเป็นวงรอบชายแก่ปรบมือให้จังหวะแก่เขาพร้อมกัน เมื่อเห็นเช่นนั้น ชายแก่ก็เกิดกำลังใจทำการร่ายรำอย่างสุดฝีมือ ยังพึงความพอใจให้แก่ผีป่าเป็นอันมาก เมื่อการร่ายรำเสร็จสิ้นลงแล้ว ผีป่าทั้งหลายต่างเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลังชายแก่ กล่าวชมเชยความสามารถของแกอยู่ไม่ขาดปาก ผีป่าผู้เป็นประธานดูจะพอใจเป็นพิเศษ เขาจึงเรียกชายแก่เข้าไปใกล้แล้วกล่าวว่า วิเศษจริงๆวิเศษจริงๆ แกรำได้เยี่ยมยอดมาก วันพรุ่งนี้เราจะมีการเฉลิมฉลองกันอีกครั้งหนึ่ง แกจะมารำให้พวกเราอีกได้ไหม ชายแก่ตอบตกลงทันทีว่า ได้ ทำให้บรรดาผีป่าทั้งหลายยิ้มด้วยความพอใจ แต่แล้วผีแก่ตนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า ธรรมดามนุษย์ทั้งหลายย่อมโกหกหลอกลวงเก่ง ไม่ซื่อสัตย์เหมือนผี รับปากแล้วเขาอาจจะไม่มาก็ได้ ทางที่ดีเราควรจะยึดเอาของมีค่าของเขาไว้สักอย่างหนึ่ง วันรุ่งขึ้นเมื่อเขามาเราค่อยคืนให้เขา ผีป่าทั้งหลายต่างเห็นชอบด้วยกับข้อเสนอแนะของผีแก่ตนนั้น ประธานผีจึงสั่งให้ลูกน้องค้นตามตัวของชายแก่เพื่อหาของมีค่า ชายแก่ถูกค้นตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า แต่พวกผีก็ไม่พบของมีค่าใดๆในที่สุด ผีชราตนนั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่า ก้อนเนื้อใหญ่ที่ติดอยู่แก้มขวาของชายคนนั้นแหละ คือของที่มีค่าของแก เพราะพวกมนุษย์พากันถือว่า ก้อนเนื้อนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งโชคลาภ เราควรยึดเอาก้อนเนื้อของเขาไว้ ผีผู้เป็นประธานเห็นด้วยทันที เขายื่นมือจับที่แก้มขวาของแก ลูบคลำอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ปลิดเอาก้อนเนื้อออกไปอย่างง่ายดาย โดยไม่มีความเจ็บปวดแม้แต่น้อย หลังจากนั้นผีป่าทั้งหลายก็หายวับไปกับตา เหลือแต่ชายแก่ยืนงงอยู่ท่ามกลางป่าคนเดียว เขาเอามือลูบที่แก้มราบเรียบเป็นปกติของตนด้วยความพึงพอใจ แล้วก็รีบมัดแบกฟืนกลับบ้าน ฝ่ายหญิงชราผู้ภรรยา ซึ่งนั่งตั้งตาคอยอยู่ทางบ้าน เมื่อเห็นสามีสุดที่รักกลับมาก็ดีอกดีใจ ตรงเข้าไปลูบหน้าลูบหลังไถ่ถามข่าวคราวเป็นการใหญ่ นางรู้สึกประหลาดใจและตื่นเต้นดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้พบว่าก้อนเนื้อใหญ่ที่แก้มซ้ายของสามีหายไปเสียแล้ว นางถามด้วยความดีใจว่า เนื้องอกของตาหายไปได้อย่างไร ชายแก่ได้เล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ติดฝนอยู่ในโพรงไม้ ได้เห็นผีเต้นรำได้แสดงการฟ้อนรำให้ผีชม จนถึงหัวหน้าผีริบก้อนเนื้องอกที่แก้มไว้เป็นประกัน เพื่อจะให้เขากลับไปอีกในวันรุ่งขึ้น ภรรยาก็เลยถามว่า แล้วพรุ่งนี้ตาจะต้องไปรำให้ผีดูอีกหรือ ชายแก่ตอบว่า ฉันต้องไปตามคำมั่นสัญญา ภรรยาพูดด้วยน้ำเสียงแสดงความวิตกว่า ถ้าอย่างนั้น ผีก็เอาก้อนเนื้อออกติดแก้มคืนให้ตาเท่านั้นเอง ชายแก่พูดอย่างใจเย็นว่า ไม่เป็นไร ถ้าฉันเต้นรำให้ผีพอใจ ฉันอาจจะขอให้ผีทำลายก้อนเนื้อนั้นก็ได้ ชายแก่นักเต้นรำคนนี้มีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งซึ่งมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน และมีก้อนเนื้องอกขนาดใหญ่ติดอยู่ที่แก้มเหมือนกัน แต่อยู่ที่แก้มด้านซ้าย ชายคนนี้มีนิสัยโลภมากเห็นแก่ตัวมักจะมาขอยืมสิ่งของที่บ้านชายแก่นักฟ้อนรำเสมอ ในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ชายเพื่อนบ้านก็คงมายืมข้าวสารที่บ้านชายแก่นักเต้นรำเป็นปกติ แต่เขารู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่เห็นก้อนเนื้อบนแก้มของเขาหายไป โดยไม่มีร่องรอยใดๆเหลืออยู่เลย เขาได้สืบถามดูเรื่องราวอย่างละเอียด ชายแก่นักฟ้อนรำก็เล่าเรื่องให้ฟังอย่างละเอียดโดยไม่ได้ปิดบังแต่อย่างใด ชายคนนั้นก็เลยพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้น วันนี้ฉันขอไปแทนคุณเถอะ ฉันจะได้แสดงการฟ้อนรำให้ผีดู แล้วผีจะได้เอาก้อนเนื้อที่แก้มของฉันออกบ้าง ชายแก่นักฟ้อนไม่ขัดข้องแต่อย่างใด เพราะเขาเป็นคนใจกว้างอยู่แล้ว เย็นวันนั้น ชายขี้โลภจึงรีบเข้าไปในป่า และเข้าไปแอบอยู่ในโพรงไม้ ตามที่ชายนักฟ้อนรำบอกไว้ทุกประการ พอพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศเริ่มมืด เสียงดนตรีก็ดังขึ้น แล้วผีป่าทั้งหลายต่างก็ออกมาเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เช่นเดียวกับวันก่อน ผีป่าผู้เป็นประธานมองไปรอบๆตัว แล้วพูดขึ้นว่า เอ๊ะ ป่านนี้ชายแก่คนนั้นยังไม่มาอีกหรือ ชายขี้โลภร้องตอบไปด้วยเสียงอันดังว่า ฉันมาแล้ว แล้วก็รำป๋อออกไปท่ามกลางพวกผีป่า แต่เนื่องจากชายคนนั้นไม่ใช่นักฟ้อนรำ และไม่ค่อยฝึกหัดในศิลปะการรำมาก่อน จึงรำไปเท่าที่เคยเห็นคนอื่นเขารำมา เพราะฉะนั้น เขาจึงเพียงแต่กระโดดยกแขน ยกขา เอียงศีรษะไปทางขวาที ทางซ้ายที ตามจังหวะดนตรีเท่านั้น พวกปีศาจเมื่อเห็นเช่นนั้น ต่างก็พากันหัวเราะลั่น แต่ไม่ใช่หัวเราะพอใจ เป็นการหัวเราะเยาะเย้ยด้วยความขบขัน ผีผู้เป็นหัวหน้าพูดขึ้นอย่างหัวเสียว่า วันนี้แกรำไม่ได้ความเลย ถ้าแกรำไม่ดีไปกว่านี้ ข้าจะลงโทษแก ชายแก่รู้สึกตกใจมากต่อคำขู่ของหัวหน้าผี และพยายามรำอย่างดีที่สุด แต่เขายิ่งพยายามก็ดูเหมือนยิ่งเพิ่มความขบขันให้แก่บรรดาพวกปีศาจ ในที่สุด ผีผู้เป็นประธานได้ลุกขึ้นยืนด้วยอาการโกรธเคือง เขาได้หยิบเอาก้อนเนื้องอกที่ริบไว้จากชายแก่คนก่อนออกมา แล้วปาไปที่ชายแก่คนนั้น นี่ เอาของแกกลับคืนไป บังเอิญก้อนเนื้องอกที่ผีผู้เป็นหัวหน้าปาไปนั้น ได้ไปติดอยู่ที่แก้มขวาของชายคนนั้นพอดี เขาจึงได้เนื้องอกสองก้อนบนแก้มทั้งสอง แทนที่จะมีเพียงก้อนเดียวอย่างแต่ก่อน ขณะที่เขายืนลูบแก้มด้วยความเศร้าใจอยู่นั่นเอง บรรดาปีศาจก็หายวับไปกับตา ปล่อยให้ชายขี้โลภยืนปลงอนิจจังอยู่คนเดียว นี่แหละ คนขี้โลภเห็นเขาทำอะไรได้ ก็ทำไปตามโดยไม่คำนึงถึงสภาพของตัวเอง ย่อมได้รับผลคือความทุกข์ทับทวี ดังเรื่องที่เล่าจบลงนี้